อย่างข้อ 11 ครับ นะ เขากำหนดว่า A เป็นจำนวนนับน้อยสุดครับ ตกลงคือเขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ครับ a คูณ10กำลัง n โดยให้ a เป็นจำนวนนับน้อยสุด โอเค 32ยกกำลัง20ตัว32เองเนี่ย มันคือ2กำลัง5ตัว125มันคือ5กำลัง3ตกลงมันคือพวก2กับ5ครับ ดังนั้นนะ ในนี้คือ32และนี่คือกำลัง20ของมัน เราก็แทนที่32ลงไปด้วย2กำลัง5แล้ววงเล็บนี้นะครับ ในวงเล็บคือ125นะครับ และนี่กำลัง31ของมันนะ125แทนที่ด้วย5กำลัง3ครับ แล้วผลเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น a คูณ10กำลัง n นะครับ กำลังที่ซ้อนกันเอากำลังมาคูณกันนะครับ นะ ก็เลยกลายเป็น2ยกกำลัง5คูณ20 5ยกกำลัง3คูณ31กลายเป็น2ยกกำลัง100คูณกับ5ยกกำลัง93อย่างเงี้ย2มันจะมีเกิน5ใช่ป่ะ2มันจะเกิน5ไป7ตัวใช่ไหมครับ เราจับคู่2กับ5ได้93ชุดแล้วจะเหลือ2อยู่7ตัว ดังนั้นเราก็จัดเป็นฟอร์มนี้ครับอ่ะ2 7ตัว นะครับ แล้วก็2 93ตัว จับคู่กับ5 93ตัว นะครับ2 7ตัวนะครับ แล้วก็2 93ตัวที่จับคู่กับ5 93ตัว2กำลัง7มันได้128 2กำลัง7มันได้128ตรงนี้นะครับก็มองว่ามันเอา2กับ5เนี่ยมาจับคู่กันก่อนจะจับได้ทั้งหมด93ชุด เนี่ยตามกฎเลขยกกำลังเลยครับ2กำลัง93คูณ5กำลัง93ก็คือ2คูณ5ทั้งหมดยกกำลัง93จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้งงไหมครับ128เนี่ยเป็น A ให้เราได้เลยไม่ต้องแปลงเป็น 1.28 เพราะข้อนี้เขาบอกว่า A เป็นจำนวนนับน้อยสุด โอเคไหมเขาไม่ได้บอกว่า A เป็นจำนวนเป็นจำนวนที่มีค่าตั้งแต่1แต่ไม่ถึง10ดังนั้น128เนี่ยเป็น A ได้เลยนะครับ2คูณ5ได้10เนี่ยครับ อันเนี้ย เทียบกับ A คูณ10กำลัง n ได้เลยครับ เพราะฉะนั้น a คือ128แล้วก็ n จะเท่ากับ93ครับ โจทย์ให้หา a กำลังสองบวก 2n a กำลังสองมันหมายถึง a คูณ a 2n ก็คือ2คูณ n ดังนั้นโอเค โห เห็นตัวเลขแล้วไม่อยากคิดเลย 2กำลัง14 128กำลังสอง 2คูณ n ก็2คูณ93นะครับ128ยกกำลังสอง128มันคือ2กำลัง7นะ แล้วซ้อนกำลังสองเข้าไป กำลังที่ซ้อนกันเอากำลังมาคูณกันจะกลายเป็น2กำลัง14 2ตัวเยอะสุดที่ครูท่องได้ก็คือถึงแค่2กำลัง12นะครับเลขยกกำลังที่ควรจำได้2กำลัง12เนี่ย มันคือ4096งั้นถ้า2กำลัง14มันก็คือ2กำลัง12คูณอีก2กำลัง2 4096คูณอีก4 16,384นะ2กำลัง14เนี่ยนะครับ นะหรือใครจะเอา128คูณ128ตรงๆเลยก็ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ผลลัพธ์ตัวเดียวกันนี่แหละ โอเคนะตัวเดียวกันนะครับ13684นะครับขอโทษ16384นะครับ แล้วไปบวกกับ186ก็ต่อข้างนี้นะครับ